สวัสดีครับพบกับช่องกบอ้วน ชาแนลนะครับวันนี้พามาชมบรรยากาศมอหินขาวตอนกลางคืนนะครับ เห็นแล้วครับเพิ่งน้ำกันเด้อครับ ว่างามขนาดไหนนะครับโอ้ยสวยงามครับขนาดครับ เนี่ยครับ นี่ครับเดี๋ยวมาใกล้ๆเลยนะครับ <laughs> อากาศก็หนาวหนาวนะครับ เนี่ยครับ ครับมาตอนกลางคืนมาถึงงามขนาดไหนนะครับ ดูความงามเลยนะครับ นะครับ งามขนาดนะครับเนี่ยครับผมสวยงามครับ ผมวันครับ พามาเที่ยวนะครับเที่ยวตอนกลางคืนนะครับ มาจากบ้าน <laughs> ไทยนะครับ นะครับ งามนะครับ นะครับ นะครับยังพายไปเรื่อยๆนะครับ ชมกันนะครับ ผมสวยงามนะครับเนี่ยครับ หาเบิ่งยากนะครับ หาเบิ่งบ่ได้นะครับ หาเบิ่งยากครับ นะครับ โอ้ยหนาวครับ เดี๋ยวนะครับ นำกันเลยนะครับ บรรยากาศดีๆนะครับบรรยากาศตอนกลางคืนนะครับนะครับ โอ้หนาวยังขนาดนะครับ บอกแล้วว่าหนาวนะครับ วันกับที่พายามมังเรื่อยๆนะครับ นะครับแหล่งท่องเที่ยวชัยภูมินะครับ ครับผู้ใดเดินทางมาตอนนี้บรรยากาศดีมากเลยนะครับเนี่ยครับ นี่นะครับ ผมนะครับ ตอนกลางคืนนะครับเนี่ยครับตอนกลางคืนยามมื้อแลงนะครับผมอ้วนครับ ไปเบิ่งนะครับ งามขนาดไหนนะครับ ครับ บรรยากาศนะครับ มีนักท่องเที่ยวคนก็มาเที่ยวนะครับ สวยงามนะครับ สวยงามมากๆเลยนะครับ นะครับบรรยากาศนะครับตอนกลางคืนนะครับ ผมสวยงามนะครับ ผมมันก็สิ ขอจบคลิปส่ำนี้เด้อครับนะครับ ส่ำนี้เด้อครับสวัสดีครับ